ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเข้าสู่ช่องอีสานบ้านป่านะครับเมื่อนี้ ESAN BANPA สิพาพี่พาน้องนะครับขึ้นภูขึ้นเขาหาเก็บผักหวานนะครับหลังจากที่คลิปก่อนๆนะครับนำเสนอ การขึ้นเขาเก็บผักหวานคลิปนี้ก็จะนำเสนอการขึ้นเขาเก็บผักหวานคือเก่าละครับมาลุ้นไปนำกันครับว่าสิเป็นผู้ที่เขามารับชมใหม่หรือว่าผู้ที่เคยรับชมแล้วนะครับมาลุ้นไปนำกันครับว่าสิได้ น้อยได้หลายปานใดนะครับแล้วก็ฝากช่องน้อยๆไว้นะก็แล้วกันครับช่องน้องใหม่สำหรับอีสานบ้านป่านะครับฝากกด ไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แน่ก็แล้วกันนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับลุ้นไปนำกันครับว่า มื้อนี้ผลลัพธ์สิเป็นจังไดครับ ครับผมหลังจากที่ ย่างขึ้นมาบ่ไกลปานใดนะครับ เริ่มที่จะพ้อสิ่งที่เฮา ตั้งใจจะมาเก็บแล้วนะครับนั่นก็คือผักหวานนะครับแต่ว่า มื้อนี้อาจจะเริ่มแก่จักหน่อยนะครับแต่ว่าก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่นะครับ คันมาก่อนหน้านี้คงสิได้ยอด อ่อนกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็ ยังถือว่า โอเคใช้ได้อยู่นะครับสำหรับผักหวาน ผักหวานป่าครับ นะครับ กำลังงามนะครับ มองแม่ นี่ เก็บก้อนอันนี้แล้วนะครับ ก็ต้องถอดยอดอีก อันนี้ช่วงตีนเขานะครับยังไม่ได้ขึ้นสูงอยู่นะเพิ่งจะขึ้นมา พอกอผักหวานนะครับ ข้างหน้าก็มีอีกครับ ผักหวานอาจจะบ่ต้นใหญ่คือทางอื่นนะครับ ต้นน้อยๆเป็นผักหวานพุ่มเตี้ยนะครับ ทางใดอีกนอกบัดนี้นะครับ มีกันนะครับ มองนี้ยอดพอดีเลยนะครับงาม ผักหวานครับเนี่ย กำลังงามนะครับ นี่ก็อีก ได้อีก 2-3 ยอดอยู่ครับหม่องนี้ครับ ยอดกำลังโป่งขึ้นใหม่ครับ ดูนำกันไปเรื่อยๆครับ สำหรับการขึ้นภูขึ้นเขาเก็บผักหวานมื้อนี้ครับ สำหรับการขึ้นเก็บผักหวานนะครับ มันก็จะเริ่มไต่ระดับความชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากเริ่มต้นจะเป็นพื้นราบธรรมดานะครับ ขึ้นสูงไปเรื่อยก็จะเป็นความชันขึ้นอีกเป็นระดับระดับไปนะครับ ชมบรรยากาศไปนำนะครับ ดินแห้งนะครับ เพราะว่าฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วนะครับ หลายพื้นที่ฝนตกดีนะครับ ได้กินอึ่ง ได้กินของป่า ได้กินผักหวาน ได้กินหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวเฮานี่ก็ตกอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่แฮง ตกพอได้ให้ต้นไม้ใบหญ้าเพิ่นได้ฟื้นขึ้นมานะครับ ก็เริ่มสิแก่แน่แล้ว ถอดรากขึ้นมาใหม่ครับ สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ การย่างก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า มันสั้นแล้วก็ ก้อนหินไหลนะครับ ผมมาระมัดระวังก็อาจจะล้มหัวแตกได้นะครับ ที่ต้นไม้ก็ที่เก่าๆเดิมๆนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมมาคือ ผักหวานนะเมื่อนี้นะครับสุดยอดนะครับ ที่เก่าที่เดิม เพิ่มเติมก็คือ ยอดผักหวาน งามๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่คือ ยอดผักหวานนะครับโอ้งามครับมื่อนี้ครับ หมานแต่ตีนผู้นะครับ เริ่มจะมีเสียงเศร้าเนี่ยแล้วนะ เริ่มจะเมื่อย ว่าได้เปลี่ยนลายมือแล้วนะ ถือว่าได้ออกกำลังกายไปในตัวนำนะครับ หาอยู่หากินแล้วก็ ออกกำลังกายไปในตัวนะครับ ให้ก็นอนอยู่บ้านซื่อๆนะครับ ต้นนี้ ต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็งามเหมือนกันนะครับ แต่ว่าขันก่อนหน้านี้จัก 2-3 มื้อนะครับ จะยอดอ่อนกว่านี้นะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ ยังพอได้ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ มันงามๆนะครับ มาทุกครั้งก็หาแถวๆเก่าแหละครับ เพราะว่าเว้นระยะมานะครับ เป็นช่วงมา เก็บแล้วก็ทิ้งช่วงไปช่วงนึงแล้วค่อยขึ้นมาใหม่นะครับ กลับมาหาแถวๆเก่าที่หม่องที่เคยหา บางเทื่อก็พ้อจุดหมายใหม่นำนะครับ แต่วันนี้ก็แถวเก่านะครับ นี่ครับงามคักนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมหลังจากที่ใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ เดินทางเกือบจะฮอด สันภูแล้วนะครับ บรรยากาศ การปีนเขาครับ หาผักหวานป่ามาเนี่ย เริ่มหายใจหอบแล้วนะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ นี่ครับเกือบ ถึงจุดสูงสุดของภูแล้วนะครับ ตอนนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีเม็ดฝนเม็ดน้อยนะครับ ตกมาปอแปะปอแปะนะครับโปรยไปลงมาบ้างนะครับ นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณสัก100 เมตรก็ถึงสันภูแล้วนะครับ ครับพอ หวานนะครับกำลังปรุงงามๆอยู่นะครับ กำลังงามนะครับ จุดมุ่งหมายกับสถานที่เก่าๆเดิมๆนะครับ แต่ว่าก็ เวียนช่วงมาช่วงหนึ่งนะครับเวียนมาประมาณสัก เกือบ2 อาทิตย์นะครับ อาทิตย์2นี้ยังไม่เต็ม นะครับ เห็นไหมเส้นนี้ก็ยอดงามแล้วนะครับผักหวาน นี่ครับ อีกบ่โดนก็สิเป็น แมงบงนะครับมาหาอยู่หากินเพิ่น ครับมาสายกับบ่ทันแมงบงนะครับ กันมาสายกับบ่ทันคน นะครับแล้วแต่มือมัน มือบ่มันนะครับ ยังพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับยังพอได้เก็บอยู่ นะครับ ทีนี้ก็ เป็นมาหลายรอบเติบนะครับ จะมาขึ้นมารอบใดก็บ่ผิดหวังนะครับ ลงไปด้านล่างก็มีอีกนะครับ นะครับ พออีก ภูมิหนึ่งนะครับ ยอดก็เริ่มสิแก่แน่นะครับ แต่ว่าก็ ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ แสดงว่าช่วงนี้คนบ่ค่อยมาเก็บนะครับ ผักหวานจนเริ่มที่แก่นะครับ คุ้มครับ มันขึ้นมาพ้อก่อนหน้านี้จัก 4-5 มื้อนะครับยอดจะงามเลย สิยังบ่ทันแก่ปานนี้นะครับ เราก็เอา ส่วนที่พอกินได้นะครับ ส่วนปลายมันนะ พอยัง พอกินได้อยู่นะบ่แก่ปานใด ครับต้นหนึ่ง ได้เล็มเอานะครับ เพราะว่ามันเริ่มสิแก่หลายแล้วนะครับ ช่วงต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็สั้นนะครับ ถือว่าเป็นช่วง สันภูนะครับ หวานก็มีอยู่ในช่วงนี้ก็หลายเติบนะครับ นี่ก่อนหนึ่งครับ กำลังงาม ครับ กำลังงามนะครับ เก็บเล็มมองละเล็กละหน่อยนะครับได้ตื้มกัน มองก็ ยอดหลายบางมองก็ยอดหน่อยนะครับ แสดงว่ามีคนมาเก็บก่อนหน้านี้อยู่นะครับเพราะว่า สังเกตนะครับห้อยเก็บใหม่ๆอยู่นะครับ นะครับ เริ่มก่อนละ 2-3 ยอดนะครับ เติมกัน พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับเทิงสันภูนะครับ บรรยากาศดีดีนะครับ วิวก็สวยก็งาม นะครับขึ้นมาสูด โอโซนนะครับ อากาศบริสุทธิ์นะครับ บนสันภู หาเลาะเก็บผักหวานพร้อมนะครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฝนกำลังรินปอกแปกปอกแปกนะครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันมีทีท่าว่า สิตกมาแฮงแต่อย่างใดนะครับ บรรยากาศก็สุดยอดนะครับ ด้านบนสันภูนะครับ ฝนก็กำลังรินปอกแปกปอกแปกนะครับ เป็นตากลับไปนอนดีขึ้นอย่างเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ยังกลับบ่ทันได้นะครับ แต่ว่าหาเลาะเบิ่งผักหวานอยู่สันภูก่อนนะครับ แถวนี้ ปกติแล้วก็หลายเติบนะครับ ย่างเร็วบ่ได้ครับ มีเหตุผล เหตุผลหยังล่ะว่าซั่นหลายคนสงสัยนะครับ ว่ามันชันครับ แล้วก็ ย้านเมื่อล้มหัวแตกนะครับ ต้องค่อยๆย่างไปนะครับ หาเลาะเบิ่งกอผักหวานที่เคยหาเก็บ ทุกครั้งที่ผ่านมานั่นแหละครับ หาเบิ่งแถวเก่านะหม่องละยอดสองยอด กำลังโป่งอยู่ ในยอด กำลังงามนะครับ บางจุดก็เริ่มที่แก่แล้วนะครับ อย่างเช่นนี้ครับนี่ ครับเราบ่ได้มาโดน แก่นะครับเอาบ่ได้กินบ่ได้แล้วนะครับ นี่คือกันนะครับ แก่แล้ว ครับกินบ่ได้ บ่ได้ก็บ่เอานะครับปล่อยให้เพิ่นเป็นต้น หมองละยอดสองยอดนะครับ บางกอก็ยอดหลายบางกอก็ สองสามยอดนะครับ หลายหลายก็เก็บไว้นะครับตื้มกัน ตัวนี้ต้องยอดหลายอยู่นะครับ มีวิวดีนะครับ อากาศกำลัง ดีนะครับบ่ฮ้อนเพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ ฝนรินปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่นะครับ ก้อนนี้ก็งามนะครับ กำลังงามเลยนะครับ ก็งามเหมือนกันนะครับผม นะครับ อันนี้ก็งามครับ งามครับ อันนี้ก็งามเหมือนกันครับผม โอ้นะครับ บนอีก2ยอดครับ ข้างในอีกครับผม นี่ครับ อันนี้ก็งามครับ โอ้ หาไข่มดแดงได้นะครับแกงใส่นี่สุดยอดเลยนะครับ ของเข้ากันนะครับแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง เอานะครับ ข้างในอีกครับผม นี่ครับ มาทางนี้ก็มีให้กันครับ นี่ก็กำลังงามครับ กำลังปลงยอด ครับ นะครับยอดใหญ่ๆอวบนะครับ อีกต้นหนึ่งครับผม ยอดงามครับ แถวนี้ไฟบ่ไหม้นะครับ จุดที่ไฟบ่ไหม้ไหม้บ่ถึงนะครับ ไหม้อ้อมๆแถวนี้แหละ ยอดงามนะครับ ก่อนหนึ่งครับ ครับผมหลังจากที่ เก็บผักหวานนะครับ มาเป็นระยะเวลาก็หลายชั่วโมงเติบนะครับ เมื่อนี้นะครับได้เดินทางลงภู นะครับลงมาถึงตีนภูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า ผักหวานเก็บเมื่อนี้นะครับได้น้อยได้หลายปานใดนะครับ เบิ่งเอานำกันนะครับบางคนอาจจะว่าน้อย บางคนอาจจะว่าหลายนะครับแต่สำหรับผมแล้ว พอได้อยู่ได้กินนะครับ ขอบพระคุณสำหรับพี่น้องนะครับสู่ผู้สุคนที่เขามา รับฟังเขามาติดตามรับชมช่องอีสานบ้านป่านะครับฝากพี่ฝากน้องเอาไว้กันแล้วกันเนาะนะครับช่องใหม่ๆ ช่องน้องใหม่นะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจ ให้แน่กันแล้วกันนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ช่องอีสานบ้านป่านะครับ ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้เด้อนะครับฝากเอาไว้ในกันแล้วกันสำหรับช่องน้อยๆนะครับ ซึ่ง ตั้งใจนำเสนอ การทำมาหากินการหาอยู่หากิน แบบอีสานบ้านป่านะครับแบบบ้านๆนะครับในนามของ อีสานบ้านป่านะครับฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องอีสานบ้านป่าเนี่ยก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับการ เข้ามารับชมนะครับมื้อนี้อำลาพาจากกันไปพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีกันสู่ผู้สุคนบ๊ายบายสวัสดีครับ